นั่นพูดหลายๆโลเด้อนี่ ครับมาเบิ่งเซียน
เสียนบ่เสียนแล้ว
ปลามื้อนี้
เสียนบ่เสียนแล้วมัน เสียนก็
ยามมอง ไอ้ดีนี่บ่ ปลาตอง
ปะตอ บ่เสียนแล้วมัน
ไอ้ปลาหมูมาดังๆหลาย
หมู
เออได้หลายตัวนี้
หมู
ปลาหมู ปลาหมู
บ่หมูบ่หมู
อันนี้มองยังต้นคือต้นใหญ่ๆดิ
เฮ้ย
ปลาหมู
มองสีสูง
40
ไปเนี่ย
ไม่คอน คอนไม่ โมโหหนาวไปอ่ะ
หนาว
ลมบัดนี้
หนาวนี่แหละเนาะ มองว่าเท่า
คนบ่ฮู้พุทธ คันติดไม้เฮ็ดจังได
วาง บอกว่าถึงคือกันแล้วตอนนั้น
<laughs> ดึงกันเลยบ่
เออตอนนั้นตัว
เออขนาดลมหนาว มนุษย์เล็กตัวนี้ งูจักหนาว โอ้บ่ปลาหมูงามๆดีพี่น้อง ปลาหมู ปลานกเขาโอ้ ปลาหมูครับพี่น้อง ปลาจ็อกเกอร์โอ้ได้หลายตัวปลาหมูตัวงามๆดีเถอะ มองเพิ่นมานครับ
เปิดน้ำอันนั้นได้ไหม
ฮะ
เปิดน้ำกระติกได้ไหม
แต่ตึกมีนะ
ฮะ
ตึกเอามาแต่ไส
ฮะ มาแล้วเนาะในกระติก
เฮ็ดอะไรอะไร
ฮะมองเลย
ใส่มือๆเลยบัดนี้
ฮะ
โอ้ ปลาปีกไก่แล้วบัดนี้ นั่นพูดหลายๆโลเด้อนี่
ว่า
โอ้ปลาย่อนถือดีตัวนี้โอ้เฮ้ปลาปีกไก่
เอานี่ทับให้เนี่ย
งามเนาะ นี่
หมูนี่เท่หมูเท่
หมูเทศเลยบัดนี้
หมูเท่ โอ้
ปลาหมูได้กันจุรุ โอ้พอแต่มันเดียวตัวงามๆดีนั่นตัวใหญ่ ใครก็โลดก็ได้นี่
ลอยเอง
ลอยเออ
ว่า คือบ่ไป
โอ้ลมแห้งนะ ถึกดีแต่ว่า ปลาหมูครับหางแดง
มันหลายสอง
ๆลายพันบ่
หลายพัน
ตัวหนึ่งตัวใดจะสีเหลืองบ่
ว่าสีขาวเออเหลือง
สีลายบ่
ลายอะไรลายต่างหาก
ตัวลายต่างหาก
เออลายต่างหาก
อันนี้นี่เบิ่งเขามันนะพี่น้อง เห็นบ่นี่เขาขาวๆนี่ ฟักมือไว้คือยังได้เนี่ยเขาไปจับมาง่ายนะ มับเลยแหละ
เอาไปก่อน เอาถ่ายบ่หมู
ปลาหมูครับ
เอาดึงไปใส่
โอ้งามนี่เนาะ มักแห้งปลาหมูนี่ไปเห็นมา
งาม
วนใส่รอบแต่มันบ่ถือให้เด้ พี่น้องบ่ท่านเคยเห็นกะเบิ่งเด้อครับนี่ปลาหมู
เบิ่งเขามันคักๆ
ใส่กันจุรุ ปลาหมู มันเด้อมันคือหมูซั่นแหละ
หมูแบบใดก็แบบนั้นแหละ
มื้อนั้นถึกรอบได้เก้าโตเอาไปต้มโอ้แซ่บคัก แซ่บอีหลียอมรับ
บ่ไผว่ามันบ่เสียเนาะ
ท่านเคยได้กินนี่
เนี่ยบ่เคยนะ
เคยกินอยู่แต่ก่อนเนาะบ่ได้กินมาด้วย
เฮ้ยโดนๆแต่ว่าตัวใหญ่แบบนี้มันเสียบเข้าได้หัวหน้า
แซ่บแล้วไปหาอยู่คันเฮือ โอ้เอาครีมมาเลยบัดนี้ ง่ายดิ บีบบ่ต้องหักงัดซำนะ กำแดงนี่กึบ กึบ
หวานเข้านะ
นกเข้า
เดี๋ยวเขาสิมีบ่
ครีมนกเข้านะ
ส่งแหนนแท้มองนี่หัวหน้า
ฮะ แม่นถึกลายติ
แหนนนี่หยัง แหนนไหมบ่ กุ้ง <laughs> เอาไปใส่เบ็ด
ฮะ
เอาไปกุ้งไปใส่เบ็ดตรงนี้
กุ้งถึกรอบหลาย
คือบ่ใส่เบ็ด
ใส่เบ็ดหยัง
ไอ้เบ็ดขั้นดิ
ไผว่า
เนี่ยใส่บ่
โตมันน้อยเนาะที่ไปใส่เสียบได้
กระเสียมันลอยคือกันนะครับ
เบ็ดใหญ่
มันกันเบ็ดหน่อยนี่ใส่ป้านั่นเด้ ป้าน่ะ
กุ้งนะ
จะได้หลายจะเสียบใส่ป้านางเลย ก็เสียวใส่
แม่นบ่ปานนั้น
ฮะ
ฮะ
โอ้ย
เกาะหิน
นี่ดีอยู่
ใช่ละ
ฮะ นี่
ดึงกันเลยเหรอ
ขึ้นมาเลย ป้าหยังดึงแห้ง คือบ่เห็น
ปลาหมู
หางดึงแห้ง
ไหน ดึงแห้ง
ป้าหยังดึงแห้ง ป้าหยังดึงแห้ง ไผ
ไหน อู้ปากกาตัวนี้
เดี๋ยว
เด้
นี่มันได้จะเอาได้เบ็ด
ไป มันกินเบ็ดอะไร
น่ะห้อยถือเบ็ดได้น่ะ นี่ติดปากอยู่นี่
เบ็ดติดปากมันขาดเสือกมากป่ะ
ขาดเสียงมาตัวนี่ ที่ว่าผมตัดเบ็ดกับบ่แมนเว้ย ก็จะได้จะมาเสียวได้ป่ะ
นี่ ก็ปลดใส่อยู่นี่วะฉีก
เดี๋ยวมันหูทาง
ฮะ
ได้ที่หูทางเนาะ
ฉีกเอาออกเลย
ฮะ
ฉีกมองเลย
หาทางก่อนหาทาง
<laughs> อันนี้มีแต่ฉีกกันเลยล่ะกันปลดยาก
หาบนทางก่อนไหม หาบนทางก่อนไหม โอ้ ที่เบ็ดเขามาขาด
ปากกาพี่น้องปากกา
ซ้ำนี่ก็ขาดอยู่บ่เบ็ด
อ๋อจากแล้ว เบ็ดอีหยังมาขาด
มันขาดตัวขาดนะ
โอ้พวกกระตกเบ็ดนะ แมนขาดแท้ตะกร้อไหมเขามานำตะกร้อ
ยัดเข้าไปนี่มันยัดเข้าไปยัดเข้าไป
โอ้แมนบ่แมนเบ็ดคันอันนี้ดอกเด้ตะกร้อแม่นเอาหยังเหลืองๆแม่นบ่
ตะโกมันเฮ็ดจะได้เสียวได้
บ่ได้แล้ว
ฮะ
ครับตอนนี้ก็เซียน ซี่คือกันแหละครับ นี่ก็ มีบ่
บ่ทันเห็นว่า
บ่เห็นเนี่ย สมือถึงดีดีปลาหมูอันนี้ปลาหมูอันนี้ปลา
กุ้ม
ปลากุ้มตัวนี้ ครับมาเบิ่งรอบครับ เบิ่งรอบปลาหมู หมดถึง เนี่ยบ่พอได้ต้มเลย นี่พี่น้อง โอ้ปลาหมูบดถือครับพี่น้องถือปลาลาดครับ นี่ ถือปลาลาดตัวหนึ่งครับพี่น้อง ปลาลาดนี่น่าที่เขาลายๆเนี่ยเนาะ ปลาลาดตัว ครับ ปลาหมูบดเขา